ภาคเพียรผู้แน่วแน่ ใฝ่รู้แท้สร้างสุขทุกแห่งหน ปิยณัฐจิตใจงามเหนือผู้คน สู่ทางฝันดั้นด้นด้วยปัญญา นิรันดร์ยึดมั่นด้วยจริงใจ ก้าวไปไกลด้วยศรัทธาพาสู่ฝัน วลิสาสาวงดงาม งามนั้นงามดังจันทร์ สุขอามุ่งมั่นในการแบ่งปันสังคมไทย พัชรีวรรณคนเก่งกล้าความดีคิด ความคิดดี เปรียบมณีมีค่าแห่งจิตมั่น ณัฐวุฒิหนุ่มนักคิดผู้มั่นคง รวมพลังสร้างฝันทีมงานของพวกเรา หลักสูตรนั้นเปรียบเสมือนแผนที่นำทาง ชี้นำชีวิตให้เดินสู่ไปสู่ฝัน ต้องปรับตัวพัฒนาอยู่เสมอให้ทันต่อโลกการเปลี่ยนแปลง และนับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พวกเราขอนำทุกท่านเข้าสู่การแสดงละครสั้น ภายใต้ชื่อเรื่องกระบวนการพัฒนาหลักสูตร อำนวยการแสดงโดยท่านอาจารย์จตุรงค์ ธนศรีลังกุล ขอเชิญทุกท่านรับชมได้แล้วครับผม